อ่าได้กินทุเรียนหรือยัง
ได้กินทุเรียนแล้วครับ
ได้กินทุเรียนแล้วครับเอาตังค์ไหนมาซื้อ
ด้วยจ้า
เอาตังค์ไหนมาซื้อ
สแกนครับ
สแกนครับ
มีสแกนด้วย
อ่าป้าหมดตังค์แล้วใช่ไหม
แล้วมี
ป้าป้าเอาตังค์ไปซื้ออะไรหมด
ซื้อทุเรียน
ไม่ใช่ก่อนซื้อทุเรียนอ่ะซื้ออะไร
รองเท้า
รองเท้ากี่คู่
สองคู
สอ่งคู่แล้วตังค์ใครซื้อ ฮะ ไม่น้อย
สาวเชียงใหม่ครับ
โอ้สาวเชียงใหม่ <laughs> ไหนคนไหนสาวเชียงใหม่
มีตรงนี้ที่ขับรถนี่
ที่ขับรถนี่คือสาวเชียงใหม่เหรอ
ใช่
สวยไหม
น่าสวยอยู่
สวยหน้าสวยอะ
เสื้อ
อะไร
เสื้อเสื้อผ้า เสื้อทำไมเสื้อผ้าเป็นแบบนี้อ่ะ
เสื้อผ้าสวยไหม
ไม่ดูเสื้อผ้าทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เสื้อผ้าผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละสาวเชียงใหม่สวยไหม
สวยหน้าสวยแต่งสวยนิดนึง
สวยนิดนึง
สวยชุด สวยนิดนึง
สวยนิดนึง แล้วใครซื้อทุเรียนให้สาวเชียงใหม่เหรอ
สาวเชียงใหม่เอง
สาวเชียงใหม่เองแล้วใครซื้อรองเท้านักเรียนให้
สาวเชียงใหม่เอง
โอ้โหแล้วใครขับรถให้
เชียงใหม่
โอ้โห คนไหนสาวเชียงใหม่คนไหน
คนที่ขับรถ
ที่ขับรถโอ้โหสวยไหมสวยไหม
สวยมากเต็มชุดไม่สวยนิดนึง
<laughs>